สำหรับเครื่องตัวนี้ถือว่ามันเป็นเครื่องที่ร้านทุกร้านต้องมีอ่ะต้นทุนหมึกถูกพิมพ์เร็วสีสวย
มันให้ค่าสีที่แบบตรงอะค่ะ
ได้มาตรฐาน
ถึงคุณภาพดีไม่มีปัญหาเลย
สบายดีข้าพเจ้าเอกพลการพิมพ์และป้ายโฆษณาครบวงจรอยู่สปปลาว
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อกิ้งค่ะปัจจุบันเปิดเป็นธุรกิจงานพิมพ์ค่ะบริษัทคิดดีไซน์ปีนี้ก็เข้าปีที่ห้าแล้วค่ะ
สวัสดีครับจากบริษัท Pro Advertising นะครับผมณัฐวุฒินะครับ
สวัสดีค่ะชื่อเตยนะคะเป็นลูกค้าของทางบริษัท เอส เอ เอส ค่ะ
สวัสดีครับผมคิวนะครับผมเป็นลูกค้าของ เอส เอ เอส ครับผม
สวัสดีครับหนุ่ยจาก บี บี ซี ครับ
สวัสดีค่ะจากโรงพิมพ์จิตติยามหาจันทบุรีนะคะ
สวัสดีครับนันนะครับจากอาร์ปินเปิดกิจการตรงนี้มาได้สามปีครึ่งแล้วครับ ลูกค้ากลุ่มหลักของที่นี่ก็จะเป็นบริษัทเช่น เอ็น ดี ที เคอรี่ที่เคยทำกับเราแล้วก็แลบรีสอร์ทที่เขาใหญ่
ค่ะธุรกิจหลักที่ทำอยู่ทุกวันนี้นะคะก็คือเป็นงานออนไลน์เป็นหลักค่ะแล้วก็จะมีเป็นพวกงานอีเวนต์งานบูธบ้างค่ะ
สติ๊กเกอร์เป็นพวกสติ๊กเกอร์ standee ต่างๆนะครับ
ใช้จริงๆใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลยค่ะ Epson เอส สี่ ก็คือมันตอบโจทย์ทุกอย่างเลยไวนิลสติกเกอร์เอาอยู่หมดเลยค่ะ
แล้วก็ข้าพเจ้าใช้เครื่องอ่า Epson Surecolor นี่เป็นเครื่องที่สี่ที่ข้าพเจ้าใช้มาถึงคือสี่ปีแล้วเนาะ
เครื่องที่เราใช้นะครับเราก็จะเลือกใช้ของ Epson นะครับ
Epson Surecolor ค่ะ
Epson นะครับรุ่นเอ่อ เอส แปดศูนย์หกเจ็ดศูนย์ครับ
เอส แปดศูนย์หกเจ็ดศูนย์ จาก เอส เอ เอส ครับ
Epson Surecolor เอส สี่ศูนย์หกเจ็ดศูนย์ นะคะ
หนึ่งเลยก็คือเรื่องค่าสีมันค่าสีมันมันให้ค่าสีที่แบบตรงอะค่ะ
มั่นใจได้แล้วก็เชื่อถือได้
ตอบโจทย์ลูกค้าเป็นอย่างดีนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสีความเร็วนะฮะ
นะคะต้นทุนหมึกต่ำใช้กับวัสดุได้หลากหลายใช้งานง่ายค่ะรวมถึงคุณภาพดีใช้งานมาไม่มีปัญหาเลย
ต้นทุนหมึกถูก พิมพ์เร็วสีสวยราคาจับต้องได้
เวลามีปัญหาอะไรทีมช่างก็คอย support ตลอดก็บริการดีค่ะก็ประทับใจมาตลอดค่ะ
เรียกวันนี้ มาให้เลยแล้วเวลางานมีปัญหาอะไรเงี้ยคือแบบช่างสามารถติดต่อได้แก้ไขสถานการณ์ให้เราได้
การบริการดีเนาะ อาการได้คุณภาพ
เครื่องเสียเครื่องพัง มีปัญหาต่างๆเนี่ยทาง เอส เอส ก็จะรีบเข้ามาดำเนินการให้เราเป็นอย่างดี
เร็วแล้วก็ช่วยแก้ปัญหา ได้ทุกเกือบเรื่องเลยเกือบแทบทุกเรื่องเลย
บริการจาก เอส เอ เอส ก็ ประทับใจครับ
บริการหลังการขายดีค่ะ
ให้คำปรึกษาทุกอย่างเลยบริการหลังการขายดีมากๆค่ะสำหรับใครที่สนใจเครื่องพิมพ์ของ Epson นะคะสามารถติดต่อได้กับทาง เอส เอ เอส เลยค่ะ